ภิกษุทั้งหลาย บุคคลประกอบด้วยธรรมะห้าประการ แม้ฟังสัทธรรมอยู่ ก็ไม่อาจหยั่งลงสู่สัมมตนิยามในกุศลธรรมทั้งหลาย ธรรมะห้าประการอะไรบ้าง คือ 1. ลบหลู่คุณท่านฟังธรรม ถูกความลบหลู่คุณท่าน กลุ่มรุมฟังธรรม 2. มีจิตแข่งดี คอยจับผิดฟังธรรม 3. มีจิตกระทบ มีจิตกระด้าง ในผู้แสดงธรรม 4. มีปัญญาทราม โง่เขลา เป็นคนเซอะ 5. ถือตัวว่ารู้ในสิ่งที่ตนยังไม่รู้ ภิกษุทั้งหลาย บุคคลประกอบด้วยธรรมะห้าประการนี้แล แม้ฟังธรรมอยู่ ก็ไม่อาจหยั่งลงสู่สัมมตนิยามในกุศลธรรมทั้งหลาย ภิกษุทั้งหลาย ส่วนบุคคลประกอบด้วยธรรมะห้าประการ ฟังสัทธรรมอยู่ เป็นผู้อาจหยั่งลงสู่สัมมตนิยามในกุศลธรรมทั้งหลาย ธรรมะห้าประการอะไรบ้าง คือ 1. ไม่ลบหลู่คุณท่าน ไม่ถูกความลบหลู่คุณท่าน กลุ่มรุมฟังธรรม 2. ไม่มีจิตแข่งดี ไม่คอยจับผิดฟังธรรม 3. ไม่มีจิตกระทบ ไม่มีจิตกระด้างในผู้ฟังธรรม 4. มีปัญญา ไม่โง่เขลา ไม่เป็นคนเซอะ 5. ไม่ถือตัวว่ารู้ในสิ่งที่ตนยังไม่รู้ ภิกษุทั้งหลาย บุคคลประกอบด้วยธรรมะห้าประการนี้แล ฟังธรรมอยู่ เป็นผู้อาจหยั่งลงสู่สัมมตนิยามในกุศลธรรมทั้งหลาย